ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเพจมิสเตอร์สวิตนะครับ แล้วก็ทีมงานแอดสวิตการนะครับ แล้วก็เพจน้องใหม่นะครับ คนเมืองกาญจน์งานช่างนะครับ วันนี้เรามาเจอกันกับชุด Free to Air นะครับ เป็นของ พี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้เราใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ควบคุมระบบ แอร์นะครับในบ้านนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้นะครับในส่วนของตัวแอร์นะครับ ถ้ากรณีลูกค้าไม่มีแอร์เราก็มีแอร์ติดให้นะครับ ก็ได้ชุดกล่อง control นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง combiner นะครับ อันนี้เราเรียกกันว่ากล่อง control ก็ได้นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ ตัวแผงนะครับ เราก็จะมีตัวแผงให้นะครับ รุ่นนี้รุ่น Free to Air นะครับ เรามีแผง ขนาด ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ กำลังผลิตนะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ตามรุ่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแผงเองนะครับ รุ่นนี้เรามีในแพ็กเกจให้ สาม แผงนะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ สาม แผง เป็นแบบ สอง ด้านนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวที่รับประกันนะครับ อายุการใช้งานที่ยาวนานครับ ตัวนี้เรารับประกันตัวแผงให้ สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็ส่วนของอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ เรารับประกันให้ ห้า ปีนะครับ ห้า ปีเต็มนะครับ ทั้งอุปกรณ์ ส่วนตัวแอร์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เราใช้เป็นแบรนด์ของ Haier นะครับ ก็ตัวแอร์นะครับรับประกัน ห้า ปีนะครับ คอมเพรสเซอร์รับประกัน สิบ ปีนะครับ แล้วก็ส่วนของ พี เอส ไอ เองเราก็มีแอร์เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการใช้ทั้งระบบนะครับ รวมทั้งชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ชุดแผงโซล่าร์แล้วก็ชุดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เป็น พี เอส ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานก็คือราคานะครับ เราสามารถเช็คก่อนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งแล้วนะครับ เรามีทีมช่างไว้บริการนะครับ ตั้งแต่ งานติดตั้งงานซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็งานเคลื่อนย้ายทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็เราอะนะครับจะลง ทะเบียนลูกค้านะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถตรวจเช็คตรวจสอบนะครับ ในส่วนของการประกันได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นๆนะครับ ก็สามารถนะครับ ผลิตไฟได้สูงสุดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ก็ตามรุ่นเลยนะครับ เป็นระบบ on grid นะครับ ใช้ไฟ ใช้ร่วมกับการไฟฟ้านะครับ ไม่สามารถใช้ได้ในขณะที่ไฟดับนะครับ ก็ต้องมีไฟฟ้าเท่านั้นครับ เป็นระบบช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนตัวแอร์นะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หรือถ้าใช้ พี เอส ไอ ทั้งชุดเลยก็จะดีมากนะครับผม ส่วนตัวแผงนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นของแบรนด์ พี เอส ไอ ทั้งหมดนะครับ เราใช้ พี เอส ไอ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะนั้นเวลามีปัญหานะครับ เราสามารถติดต่อกับบริษัทนะครับ สอบถามเรื่องระยะเวลาประกันได้นะครับ สอบถามการรับประกัน สอบถามเรื่องการบริการนะครับ หรือสินค้ามีปัญหานะครับ เราสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ ก็จะสะดวกสำหรับลูกค้านะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องการติดตั้งด้านบนนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอร์ที่เสร็จแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ สนใจงานนะครับ ก็เข้าไปดูได้ในเพจของตอนนี้เป็นเพจน้องใหม่นะครับ เป็นคนเมืองกาญจน์งานช่างนะครับ แล้วก็เพจหลักก็จะเป็นมิสเตอร์เซอร์วิสกาญจนบุรี แล้วก็โซลาร์เซลล์กาญจนบุรีนะครับ อันนี้ก็จะมีกลุ่มทีมช่างนะครับในจังหวัดกาญมากกว่า ห้าสิบ ชีวิตนะครับ บริการติดตั้ง service ให้เรานะครับ มีกลุ่มทำงานที่เป็นทีมเวิร์กแล้วก็มีมาตรฐาน โดยเฉพาะเรามีนะครับมาตรฐาน การอบรมนะครับในส่วนของงานโซลาร์เซลล์นะครับผ่านมาตรฐานของกรมพัฒน์เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีใบ นะครับเป็นการันตีนะครับในส่วนของใบ certificate นะครับของงานไฟฟ้างานของโซลาร์เซลล์นะครับเรามีทั้งหมดนะครับ ผมก็ได้มาตรฐานนะฮะตามที่กรมพัฒน์กำหนด แล้วก็ตามมาตรฐานการไฟฟ้านะครับอินเวอร์เตอร์ของเราทุกรุ่นนะครับ ก็ผ่านลิฟต์ไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือการไฟฟ้าอนุญาตให้เราใช้นะครับ ส่วนตัวแผงของเรารุ่นใหม่นะครับ ก็ได้เบอร์ห้า ห้าดาวนะครับ ได้ฉลากประหยัดไฟสูงสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีฉลากให้ดูตรงนี้นะครับ ฉลากเบอร์ห้า ห้าดาวนะครับ ตัวนี้เรา การันตีได้ได้การันตีมาจากตัวการไฟฟ้าเองนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์ห้านะครับห้าดาวได้ค่าพลังงานนะครับ สูงสุดแล้วก็ เป็นแบรนด์เดียวนะครับ ที่ตอนนี้มีฉลากเบอร์ห้านะครับ เป็นตัวการันตีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู การทำงานหลังติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มและเพจด้วยนะครับ เพจน้องใหม่คนเมืองกาญจน์งานช่างนะครับ แล้วก็มิสเตอร์เซอร์วิสกาญจนบุรี แล้วก็โซลาร์เซลล์กาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ทีมงานช่าง servicekan นะครับ เจอสัญลักษณ์ servicekan นะครับ servicekan ตรงนี้นะครับ เจอสัญลักษณ์นี้สามารถเรียกถามบริการได้นะครับ หรือโทรผ่าน call center ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ